เออผมจะเดินทะลุป่าอย่างนี้เลยแหละรอข่มขืนแล้วยืนยิ้มข้างหลังสิเฮ้ยกูมีกระเบื้องอยู่เนี่ยวางไปนั่น วางไปทางนู้น <laughs> โอ้โห ไป มานี่เลย ว้ายว้ายโอ้โห โอ้โหโอ้ทำเป็นเท่มาเด้นะจริงมาเด้อีสัตว์อีสัตว์อีหน้า โอ้โหหน้าแหกโอ้โอ้มามาแค่ ตายต้องทีเดียวว่ะทีละถอยว่ะตีละถอยตีละถอยเอาเด้โอ้โหเอาเด้มึงเอาหัว เอาโดนถีบหน้ามาดินะจริงนะจริงมาดิจุกกูละจุกเฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่ เออเออมามึงมาดิหลบซ้ายจุกจุกซ้ายจุกขวาจุกซ้ายจุกขวาเออเอาจุกจุกซ้ายงงงงงงไงงงจุกซ้ายจุกขวาจุกซ้ายจุกขวา อะไร มัดชีมัดชอดอมมัดชีมัดชีมัดชอด ค่อยๆบาสมึงชนะได้บาสมึงชนะได้ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเฮียเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยทีเดียว <laughs> ตายซะอีควายนั่นเรื่องไม่ต้องสนใจละแม่งความยากนี่แม่งเฮ้ยกบ เอา โอ้ยเอา กบไม่พิมิตโดนพิษงัด ไม่ใช่กบดิ <laughs> ตุ๊กแก กูเห็นเห็นข้างหน้านึกว่ากบมันคือตุ๊กแกคัมเมตาเนคีนะคิมิตาเนคีนะ เป็นตัวเลย โอ้ย โอ้โหเอกเล่นนะเลิกเล่นหลักเกมแล้วเฮ้ยแล้วกูทำไงอะหันไปหันไป หันไปหันไปโดดโดดลงทางนี้โดดโดดโอ้โหไปไหนต่อโอ้โหแม่งโคตรน่าหยึงกุยหยึงกุยแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วจ้า อ้า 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 แกฉันแค่จะลม โอ้ยอยู่บนหัวกูเลย โกมิตานิอีนะเกมิตานิอีนะกะมิตานิกะมิตานิอะคามิกาคือเคโด คือมิโตนิฮีนะเตะออกสิ คิมิตานิอีนะคิมิตานิอีนะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้หนีหนี run run โอ้โอ้ ออกห่างไปที่กระท่อมน้อยเฮ้ย เฮ้ย แทงแม่งเลย แทง ไปเลย ไปเลยโกรธน่าดูโกรธน่าดู ว้ายโกรธน่าดูโกรธกูน่าดูจังหวะนี้โกรธกูน่าดู มาแล้วมาดูข้างในมาดู มาดูข้างใน